โรงเรียนบ้านเลิงใต้ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านเลิงใต้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ขยายโอกาส ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบสอง ตำบลเลิงใต้ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนบ้านเลิงใต้ มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน นำโดยท่านผู้อำนวยการ นางสาวสรินดาสุขจิต มีข้าราชการครู สิบสาม คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน จำนวนนักเรียนโรงเรียนบ้านเลิงใต้ ชั้นประถมศึกษามีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คน ชั้นมัธยมศึกษามีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสาม คน โรงเรียนบ้านเลิงใต้ ได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว โดยได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว หนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านเลิงใต้ ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว หนึ่งจุดสอง โรงเรียนบ้านเลิงใต้ จัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น หนึ่งจุดสาม โรงเรียนบ้านเลิงใต้ มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ สอง มาตรการด้านค้นหา สองจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านเลิงใต้ มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนบ้านเลิงใต้ ได้ดำเนินงานสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เช่น เอส ดี คิว การเยี่ยมบ้าน ในภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง สองจุดสอง โรงเรียนบ้านเลิงใต้ มีการคัดกรองและจำแนกกลุ่ม โรงเรียนบ้านเลิงใต้ ได้ดำเนินงานแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียน ทั้งในภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง ทุกคน สองจุดสาม โรงเรียนบ้านเลิงใต้ มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด โรงเรียนบ้านเลิงใต้ ได้ดำเนินงานแบบรายงานระบบดูแล และติดตามการใช้สารเสพติด ทั้งในภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง สาม มาตรการด้านรักษา โรงเรียนบ้านเลิงใต้ มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การกำหนดนโยบายของสถานศึกษา สอง แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน สาม กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ ห้า รายงานผลการดำเนินงาน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านเลิงใต้ มีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ห้า รายงานผลการดำเนินงาน แก้ปัญหาเรื่องดังกล่าวตามข้อ สี่ สี่จุดสอง โรงเรียนบ้านเลิงใต้ ดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านเลิงใต้ มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการจัดตั้งชมรม หรือชุมนุม สอง รับสมัครนักเรียน สาม ดำเนินกิจกรรม สี่ บันทึกการจัดกิจกรรม ห้า สรุปการจัดกิจกรรม ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านเลิงใต้ มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านเลิงใต้ มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การกำหนดนโยบาย สอง กำหนดยุทธศาสตร์ สาม กำหนดมาตรการ สี่ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสามระดับ ห้าจุดสอง โรงเรียนบ้านเลิงใต้ มีคณะกรรมการการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านเลิงใต้ มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีห้องปฏิบัติงาน สอง แต่งตั้งคณะกรรมการการรับผิดชอบ สาม มีขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ บันทึกการใช้ห้องกิจกรรม ห้าจุดสาม โรงเรียนบ้านเลิงใต้ มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย บันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย หน่วยงานสาธารณสุข สถานีตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นต้น โรงเรียนบ้านเลิงใต้ ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่ขอรับการประเมิน หนึ่ง ภาคีเครือข่ายสถานศึกษาที่ขอรับการประเมินระดับเพชร ได้แก่ โรงเรียนบ้านสังทอง โรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ สองศูนย์เก เก้า สอง ภาคีเครือข่ายสถานศึกษาที่ขอรับการประเมินระดับทอง ได้แก่ โรงเรียนบ้านคุยโพ โรงเรียนบ้านโชคชัย โรงเรียนบ้านเลิงบัว สาม ภาคีเครือข่ายสถานศึกษาที่ขอรับการประเมิน ได้แก่ โรงเรียนบ้านแก่งโกสุมท่างาม ห้าจุดสี่ โรงเรียนบ้านเลิงใต้ มีการดำเนินงานกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน นวัตกรรม เสริมสร้างคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา ไม่พึ่งพายาเสพติดและอบายมุข โดยใช้ สไมล์ โมเดล สไมล์ โมเดล เอส ศาสตร์พระราชา และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอ็ม คุณธรรมและจริยธรรม ไอ นวัตกรรม การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ แอล ความรับผิดชอบกับตนเองและสังคม อี การประเมินผล กิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่ง ครูแด ให้ความรู้และการป้องกันยาเสพติด สอง ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด สาม จิตอาสากีฬาชุมชน สี่ เติมบุญเติมใจ และ ห้า สื่อสร้างสรรค์ป้องกันยาเสพติด วัตถุประสงค์ในการดำเนินงานพัฒนานวัตกรรม หนึ่ง เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหา สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่นักเรียน สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงได้ สาม เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ขั้นตอนการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ ส่งผลให้นักเรียนได้ตระหนักรู้ เข้าใจ และสามารถนำความรู้ไปเผยแพร่และแนะนำแก่ผู้อื่นได้ โรงเรียนและชุมชน เข้าใจและร่วมคิด ร่วมทำ รณรงค์และป้องกันการแพร่ระบาดของสารเสพติดในโรงเรียน การเผยแพร่ผลงาน มีการเผยแพร่ผลงานผ่านเพจโรงเรียนบ้านเลิงใต้ การได้รับการยอมรับและรางวัลที่ได้รับ รางวัลที่ได้รับ รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และรางวัลผ่านเกณฑ์การประเมิน สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่สอง ปี